ครับมาถวายภัตตาหารหลวงปู่เด้อครับมาถวายภัตตาหารหลวงปู่ ปู่ได้ฉันภัตตาหารแล้วช่วงเช้าครับหลังจากรับญาติโยมเนาะ มาถวายสังฆทานหลายท่านด้วยกันเนาะครับเนาะ วัดก็มีงานขาวดำ จะทำงานฌาปนกิจวันนี้เนาะครับเนาะเสียงน้องแนงน้องแนง
คนก็เย็นจ่อยก็จะดีเลย
ลมแรงพี่น้องเอ้ยลมแรงฟุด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 เลย เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว อย่างเป็นทางการ โอ้ยลมพี่น้องเลย โอ้ย แห้งหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารเนาะหลวงปู่ได้ฉันภัตตาหาร กับด้านข้างวัดเนาะข้าวโพดเพิ่น โอ้ย ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บ่งบอกว่า อากาศหนาวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยี่สิบสามองศา ขึ้นมายี่สิบสี่เนาะแดดออกตอนนี้เนาะ ถือว่าโอเคอยู่อากาศ พาเดินชม ตอนนี้ หลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารครับ หลวงปู่กำลังฉันภัตตาหาร ฟังเสียงลมพี่น้องเลย โอ้ โอ้ยพี่น้องเลย เสียงลมขันมาตอนกลางคืนนี่เป็นได้ยานอยู่เลยเนาะ พูดนะพูดนะ เออ ลมแรงขนาดพี่น้องเลย นี่หลวงปู่ฉันภัตตาหารเนาะครับเนาะ เราฉันภัตตาหารเสร็จหลวงปู่ก็จะมานั่งรับญาติโยมอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะนี่อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับวันปิยมหาราชนะครับเนาะ ที่ประสงค์นิกรชาวไทยจะน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับซึ่ง ท่านทรงเลิกทาสนะครับเนาะ ที่เราทราบกันดี วันนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเดินทางเข้า กทม วันนี้วันวันนี้ไป พักแรมนะครับวันนี้ไปพักแรม วันพรุ่งนี้นะครับถึงจะ มี มีคิวนะครับวันพรุ่งนี้ถึงจะมีคิวพี่น้องเอ้ย ที่โลตัสมินบุรีนะครับ ที่โลตัสมินบุรี นะครับถนนสุวินทวงศ์เขตมินบุรีกทม พบกับ ระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากเปิดวงในรอบที่สอง สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ บริเวณนะครับตามโปรแกรมนะครับ ในเดือนตุลา สามสิบตุลาสามสิบตุลาพี่น้อง บ้านหนองคูวัดบ้านหนองคู <laughs> งานบุญกฐิน พ่อเอกแม่หน่อยหลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้บัตร งานการกุศลนะครับงานกฐินบุญกฐินนะครับยังมีจำหน่าย พ่อแม่พี่น้องที่จะสนับสนุนก็เรียนเชิญเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเด้อ หรือจะอนุโมทนาบุญกฐินก็ ทักไปนะครับไปหาพ่อเอกนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ร่วมบุญกันได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้อง ส่วนบัตรก็ ท่านใดที่จะ สนับสนุนนะครับก็ ทักไปหาได้เลยนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อเอกไม่หน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลงานบุญกฐิน นะครับก็จะมีไปจนถึง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันสุดท้ายกำหนดที่ การกฐินการทอดกฐินนะครับจะสิ้นสุดลงนะครับด้วยระยะเวลา หนึ่งเดือนนะครับเนาะ ต่อจากนั้นก็จะเป็น บุญผ้าป่านะครับซึ่ง ทอดได้ตลอดทั้งปีสำหรับผ้าป่าสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ บุญกฐินก็วัด หนึ่งก็รับได้แค่หนึ่งครั้งนะครับสำหรับการกฐินบุญกฐิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะไปโซน ภาคกลางนะครับเนาะ โซนกรุงเทพภาคกลาง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่คิวงานของ กำนันแกะ เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบห้าก็สวนน้ำดีดีปาร์ค สระบุรี ยี่สิบหก ประจันตคาม นะครับอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีเนาะพี่น้องเนาะเอา อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจที่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลมแห้งขนาดพี่น้องเลย เบิ่งเอาคนน่ะเอ้ย เอ้ยลมแห้งขนาดนี้ เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้วตอนนี้เนาะครับเนาะเข้าสู่แล้ว ตอนนี้หลวงปู่ก็ยังรับภัตตาหารอยู่นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครับอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสบายดี สวัสดีครับ